บทที่ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เมื่อเจอกันหลังจบการประมูล คราวนี้เสี่ยวซานไม่ได้กลับไปที่สภาศาลบรรพบุรุษไม่สะดวกเกินไปที่จะอยู่ในสภา ดังนั้นเขาจึงไปที่โรงแรมเสือขาวโดยตรงและจองห้องสวีทขนาดใหญ่หลายห้อง ในขณะนี้สถานการณ์ที่แออัดยัดเยียดของโรงแรมเสือขาวได้รับการบรรเทาโดยตรงแล้วที่พักที่นี่มีราคาแพงมากและผู้ประมูลจำนวนมากได้เช็คเอาท์ก่อนการประมูลจะเริ่มขึ้น เมื่อการประมูลสิ้นสุดลงแล้วและเหลือเพียงไม่กี่คนที่นี่มันจะไม่มีชีวิตชีวาอีกจนกว่าการการประลองครั้งต่อไปจะเริ่มขึ้น ดังนั้นเสี่ยวซานจึงใช้โอกาสนี้ในการจองห้องชุดสำหรับตัวเขาเองและผู้อาวุโสของตระกูลต้นทองฟ้าระยะยาวเพื่อให้พวกเขาอยู่ได้จนจบการแข่งขัน เมื่อเทียบกับสภาพความเป็นอยู่ของสภาศาลบรรพบุรุษโรงแรมเสือขาวดีกว่ามากเหล่าผู้อาวุโสย่อมพึงพอใจอย่างยิ่งโดยธรรมชาติต่อไปก็แค่รอที่นี่เพื่อเริ่มการแข่งขันเลือกคู่ คำขอเพื่อความเป็นกลางของตระกูลต้นทองฟ้ายังไม่ได้รับการตอบรับที่ดีจากศาลบรรพบุรุษ จักรพรรดิเทียนหยางได้บอกเสี่ยวซานแล้วว่าให้รอคำตอบจนกว่าจะสิ้นสุดการประลองและตอนนี้การประมูลเพิ่งสิ้นสุดลงและยังมีเวลาอีกกว่าสิบวันก่อนการแข่งขัน เสี่ยวซานขอให้ทุกคนอยู่รอและในขณะเดียวกันก็สามารถเข้าชมการประลองได้ใครไม่อยากดูการต่อสู้เพื่อพิชิตตำแหน่งจักรพรรดิอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเสี่ยวซานจะไม่ใช่คนใจร้ายที่จะปล่อยให้เหล่าผู้อาวุโสกลับก่อน หลังจากอยู่ที่นั่นแล้วเสี่ยวซานก็สัมผัสได้ถึงทุกสิ่งรอบตัวเขาอย่างเงียบๆด้วยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่ามีความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิที่กำลังติดตามเขาอยู่หรือไม่ในไม่ช้าเขาก็สามารถสรุปได้ว่าไม่มีใครสนใจด้านของเขา แต่ลองคิดดูศาลบรรพบุรุษได้รับเงินมหาศาลจากการประมูลครั้งใหญ่นี้โดยได้รับเหรียญอเมทิสจำนวนมหาศาล คาดว่าจักรพรรดิกำลังวางแผนที่จะใช้เงินจำนวนนี้ แม้แต่ในราชสำนักก็อาจเป็นจำนวนรายได้ที่ไม่เคยมีมาก่อนและตอนนี้จักรพรรดิต้องอยู่ในสภาวะตื่นเต้น ด้านข้างของเขามีเสถียรภาพและก่อนที่เขาจะสามารถริเริ่มติดต่อเมื่อกงจือเครื่องมือสื่อสารก็ดังขึ้น เจ้าอยู่ที่ไหนเสี่ยวซานรับสายและไม่กงจือก็ได้ยินเสียงตอบกลับทันที ข้าอยู่ใกล้โรงแรมเสือขาวเจ้าอยู่กับคุณตาหรือเปล่าเสี่ยวซานถาม ข้าอยู่นี่รอเจ้าอยู่เสียงของเม่ยกงจือเบาลงเล็กน้อย โอเคเสี่ยวซานถอดการแปลงร่างออกอย่างรวดเร็วเปลี่ยนชุดใหม่จากนั้นใช้ตราประทับการเปลี่ยนนกยูงเพื่อเริ่มเคลื่อนย้ายและมาถึงชั้นบนสุดของโรงแรมเสือขาวทันที ไม่มีใครอยู่ในห้องมีเพียงเม่ยกงจือเท่านั้นที่อยู่ที่นั่น เมื่อเห็นเสี่ยวซานเจ้าเมืองเขอหลี่ผู้นำคนปัจจุบันของเผ่าอสูรนกยูงด้วยใบหน้าเล็กๆที่สวยงามของเธอทรุดตัวลงทันทีและเธอก็ก้าวออกไปที่อ้อมแขนของเสี่ยวซาน เมื่อเห็นใบหน้าที่ทุกระทมของเธอเสี่ยวซานรู้สึกเป็นทุกข์มากจนแทบจะพูดความจริงกับเธอไม่ได้ เจ้าเคยไปงานประมูลมาโดยตลอดหรือเปล่าเจ้ารู้ไหมว่าข้าถูกรังแกเมื่อกงจือกัดฟัน เมื่ออยู่ในอ้อมแขนของเธอเสี่ยวซานก็จูบผมหอมกรุ่นของเธอข้าอยู่ที่นั่นมาโดยตลอดและข้าก็เฝ้าสังเกตไม่เป็นไรอย่าโกรธเลยมันไม่คุ้ม หืมไอสารเลวแห่งตระกูลต้นทองฟ้าอย่าให้เจอนะถ้าเจอมันข้าจะทุบตีมัน เมื่อกงจือกล่าวอย่างดุเดือด เสี่ยวซานรู้สึกว่าแก้มของเขาเจ็บเล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงรีบเปลี่ยนเรื่องและพูดว่าแล้วดาบที่เจ้าประมูลมาล่ะ ถ้าดูจากสถานการณ์ที่เจ้าพูดสำหรับเจ้าดาบเล่มนี้มีค่ามากกว่าสิ่งอื่นๆทั้งหมดจริงๆแล้วเจ้าไม่จำเป็นต้องเศร้า รายการประมูลที่ออกมาทีหลังนั้นดูดีมาก แต่จริงๆแล้วมันดูเลอะเทอะเล็กน้อยจริงๆแล้วไม่มีชิ้นไหนที่สุดยอดจริงๆหือไม่กงจือเงยหน้าขึ้นมองเขาเสาหลักจักรพรรดิสวรรค์ของมนุษย์ของเราเป็นสมบัติที่หายากไม่ใช่หรือ เสี่ยวซานพูดด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยวอย่างไรก็ตามมันอาจจะมีปัญหาลองคิดดูถ้าเราสามารถดึงมรดกออกมาได้จริงๆศาลบรรพบุรุษจะไม่ทำอะไรเหรอ แม้ว่าจะมีมนุษย์ที่แข็งแกร่งเพียงไม่กี่คน แต่ถ้าศาลบรรพบุรุษจะหามนุษย์ระดับราชาซึ่งฝึกฝนการเปลี่ยนร่างเทพอสูรที่เชื่อฟังหนึ่งหรือสองคนได้ก็ไม่ยาก แต่ก็ยังเป็นไปไม่ได้ที่จะสืบทอดอย่างแน่นอนไม่เช่นนั้นมรดกของเสาจักรพรรดิที่มีความสูง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรจะถูกนำขึ้นประมูลได้อย่างไรค่าประเมินว่าเสาจักรพรรดิเองเป็นการยากที่จะยอมรับและยอมให้มรดก สำหรับอาวุธศักดิ์สิทธิ์อื่นๆก็ยังมีปัญหาน้อยกว่าจิตวิญญาณธาตุแสงนั้นค่อนข้างดี แต่สามารถใช้ได้เฉพาะกับคุณลักษณะของแสงเท่านั้นและไม่เหมาะกับเรา ไม่ต้องพูดถึงลูกประคำแห่งความพินาศอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้มีปัญหาใหญ่มากด้วยผลกระทบของฟันเฟืองที่แข็งแกร่งผู้ใช้จะไม่มีจุดจบที่ดีอย่างแน่นอนมันถูกสร้างขึ้นด้วยการควบแน่นของโชคด้านลบของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เอง หากใช้มันเทียบเท่ากับการช่วยเหลือจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ด้วยการแก้ไขฟันเฟืองแห่งโชคที่ควบแน่นมันเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่มีปัญหามากที่สุด ส่วนร่างทองคำอมตะสุดท้ายข้าคิดว่ามันต้องมีปัญหากลับไปถามจักรพรรดิอสูรอมตะถ้าอาวุธศักดิ์สิทธิ์เองไม่มีปัญหาเป็นไปไม่ได้ที่จักรพรรดิจะนำมันออกไปขายทอดตลาดนี่ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของเผ่าฟีนิกซ์เพลิงอมตะและเผ่าฟีนิกซ์เพลิงอมตะก็ไม่ได้ขาดแคลนเงิน การประมูลนี้จริงๆแล้วเทียบเท่ากับจักรพรรดิได้ส่งรายการประมูลแบบปลอมๆเพื่อทำเงินใช่สิ่งที่น่าเกลียดที่สุดมันคือจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เช่นลูกประคำแห่งความพินาศที่เป็นปัญหาของเขาเอง นั้นเกิดจากการประลองที่จะเกิดขึ้นไม่เช่นนั้นจะไม่มีใครสนใจเช่นนี้ ดังนั้นจึงไม่มีอะไรต้องโกรธเป็นไปได้มากที่ดาบอสูรเงาที่เจ้าได้รับเป็นของดีจริงและพวกเขาไม่รู้ หลังจากฟังคำพูดของเสี่ยวซานใบหน้าของไม่กงจือก็ดีขึ้นเล็กน้อยเธอยืนขึ้นจากแขนของเสี่ยวซานมือของเธอฉายแสงและมีหน้ากากสีทองอ่อนๆออกมาเมื่อเทียบกับตอนที่อยู่ในเวทีประมูลหน้ากากเทพลวงตานี้ดูละเอียดอ่อนกว่ามีเส้นเวทมนต์ที่ละเอียดมาก ข้ามอบมันให้กับเจ้ามันถูกต้องสำหรับเจ้าที่จะปกปิดตัวตนและลมหายใจของเจ้าข้าเอามันมาให้เจ้าไม่กงจือพูดเบาๆขอบคุณนะภรรยาของข้าแล้วเสี่ยวซานก็หยิบหน้ากากเทพลวงตาโดยตรง ใครเป็นภรรยาของเจ้าเจ้ายังไม่ได้แต่งงานกับข้าไม่กงจือหน้าแดงเล็กน้อยและตบหน้าอกเขาอย่างช่วยไม่ได้ เสี่ยวซานคว้ามือเล็กๆของเธอและพูดว่าหลังจากการแข่งขันจบลงมันสมเหตุสมผลแล้วข้าจะแต่งงานกับเจ้าอย่างตรงไปตรงมา ไม่กงจือฟังคำพูดของเขาแต่ดวงตาที่สวยงามของเธอดูกังวลขึ้นมา เสี่ยวซานเจ้าแน่ใจจริงๆหรือต่อหน้าจักรพรรดิมากมายหากเราล้มเหลวในการประลองครั้งนี้ข้าเกรงว่าเราจะหนีอย่างเดียวต้องยอมสละตำแหน่งหัวหน้าเผ่าอสูรนกยูงแล้วหนีไปกับเจ้าณตอนนั้นเราจะไปต่างแดนโดยตรง เสี่ยวซานยิ้มและพูดว่าเจ้าไม่มั่นใจในสามีของเจ้าเหรอไม่ต้องกังวลข้าแน่ใจหากเราไม่สามารถผ่านการแข่งขันครั้งนี้แม้ว่าเราจะหนีไปต่างถิ่นมันจะยากมากที่จะเป็นจักรพรรดิ ดังนั้นครั้งนี้ข้าต้องชนะและตอนนี้มีหน้ากากเทพลวงตาจะทำให้ปกปิดตัวตนได้ง่ายขึ้น หลังเกมเริ่มอย่าตามหาข้านะคู่ต่อสู้ของเจ้าทั้งหมดให้ถือว่าเป็นศัตรูแม้ว่าเราจะพบกันข้าจะไม่ให้เจ้ารู้ว่าเป็นข้าในระหว่างการต่อสู้ ข้าจะเลือกชนะหรือแพ้ให้เจ้าตามสถานการณ์ในขณะนั้น อย่างไรก็ตามเป้าหมายสูงสุดคือเราจะได้พบกันในตอนท้ายและทำการแข่งขันให้เสร็จสิ้น เมื่อกงจือเม้มริมฝีปากสีแดงของเธอและพูดว่าเจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าจะเอาชนะข้าได้อย่างแน่นอนข้าก้าวหน้าไปมากเมื่อเร็วๆนี้ แม้แต่ท่านตาและพ่อบุญธรรมของข้าก็ยกย่องข้าพวกเขายังให้สิ่งดีๆแก่ข้ามากมายถ้าเจ้าไม่สามารถใช้พลังของเทพสมุทรได้อย่างเต็มที่ข้าเกรงว่ามันจะไม่ง่ายที่จะชนะ รอยยิ้มบนใบหน้าของเสี่ยวซานเริ่มแข็งแกร่งขึ้นมาดูกันเมื่อถึงเวลานั้น แต่ที่รักเจ้าสัญญาอะไรกับข้าสักอย่างได้ไหม